สวัสดีครับ วันนี้ก็เข้ามาเรียนรู้พระสมเด็จ บางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ วันนี้ก็จะสอนเคล็ดวิธีการดูพระแบบง่ายๆที่สุดสำหรับความรู้นี้นะครับ ก็จะทำให้ทุกคนเข้าใจ ในเนื้อหาของพระนะครับ แต่ผมถามทุกคนว่าการที่จะไปพบเจอพระแบบนี้ในยุคนี้ค่อนข้างจะยากและ จะมีราคาค่อนข้างสูง นะครับ เพราะว่าพระพวกนี้ผมศึกษามา 26 ปีนะครับ การเก็บสะสมมันจะต้องเพิ่มมูลค่าเรื่อยๆ ถ้า <coughs> เราเปรียบเทียบมูลค่าพระกับทองในยุคสมัยนั้นทองยังไม่ถึง บาทละ 8,000 ด้วยซ้ำนะครับ แต่ยุคนี้เนี่ยทองขึ้นไปบาทละ 30,000 ซึ่งมูลค่าของ พระก็เช่นเดียวกันนะครับ เพราะนั้นการเรียนรู้ ตรงนี้ ทำความเข้าใจตรงนี้เนี่ยทุกคนจะต้องทำใจไว้นิดนึงนะครับ ว่าจะต้อง เก็บตังค์รวบรวมเงินแล้วใช้ ความรู้พวกนี้นะครับ ศึกษาพระแล้วเก็บ พระที่เป็นหัวพระที่มี คุณค่า แล้วก็มีความหายากนะครับ เอามาศึกษาเอามาครอบครอง วันนี้ก็ <coughs> ตั้งให้ทุกคนเห็นเป็น พิมพ์เดียวกันนะครับ แต่ พระจะมีสภาพที่แตกต่างกันนะครับ ก็คือองค์แรกเนี่ยเขาจะมีคราบกุเดิมๆนะครับ ที่ตอนที่เขาขึ้น มาจากกุมีการล้างทำความสะอาดบ้างนะครับ ก็คือล้างเอาเฉพาะคราบที่เขา ขัดออกได้นะครับ อันนี้ก็ยังขัดออกได้ในบางจุดที่เป็นพวกฝ้าขาวๆพวกนี้นะครับ แต่องค์นี้เนี่ยคือล้างออกมาขาวจนเห็นผิวทั้งหมดแล้ว ทีนี้เดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ทุกคนดูว่า เวลาขยายแล้วจะเห็นอะไรพระนะครับ ถ้าเราเอาใช้กล้องขยายลึกๆเข้าไปเนี่ย เราจะเห็นตัวผลึกของตัวแคลเซียมนะครับ หรือเขาเรียกว่าแคมไซต์นะครับ เกาะอยู่ทั่วทุกบริเวณนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลงกล้อง ดูพระองค์แรกกันก่อนนะครับเราก็จะเห็นธรรมชาติของเขาศึกษาจำธรรมชาติของเขาให้ แม่นๆนะครับพระมันจะมี สภาพเดิมสภาพล้างสภาพใช้นะครับ เราจะต้องรู้เราจะต้องจดจำ พระสภาพแบบนี้ไว้ให้แม่นนะครับพอเราจำเรียนรู้พระสภาพต่างๆที่ผมอธิบายมาแล้วเนี่ยสิ่งที่ทุกคนจะต้อง ศึกษาต่อหรือว่าทำความเข้าใจต่อนะครับเราก็ดู ธรรมชาติของเขานะครับคราบพวกนี้นะครับที่มีลักษณะเป็นก้อนขาวๆสีเทาๆพวกนี้ของปลอมสามารถทำเลียนแบบได้ไหมถ้าทำเขาจะทำยังไงพวกนี้เราต้องตั้งข้อสังเกตนะครับการศึกษาพระถ้าเราเห็นพระที่มีรอยกระเทาะรอยบิ่นพวกนี้เราเข้าไปเพ่งดูนะครับแล้วหาข้อพิรุธจากตรงนั้น <coughs> เอามาวิเคราะห์ นะครับอันนี้คือหลักการที่ผมเรียนรู้มันเป็นเคล็ดลับสำหรับตัวผมนะครับเพราะว่า เวลาเราเล่นพระเราไม่รู้หรอกครับว่าพระแท้เนี่ยเวลาเราดูแม่พิมพ์เนี่ยมันจะต้องมีตำหนิตรงไหนอะไรพวกนี้ นะครับเราไปจำตรงนั้นไม่ได้นะครับผมเคยจำตำหนิ จำแล้วนะครับผมก็โดนอย่างพวกเหรียญ หนวดรัชกาลที่9นะครับหลังช้างสามเสียนเนี่ยเราเล่นพระก็จำตำหนิเขาบอกให้ดูที่ขอบด้านข้างนะครับเขาจะแกะออกมาเป็นเส้นคมๆ นะครับ ของปลอมก็มี นะครับเพราะว่าเขาก็ทำได้ ทีนี้เราก็มารู้เนื้อหาของพระรู้ธรรมชาติความเก่ารู้พิมพ์ของพระรู้รายละเอียด ต่างๆของพระทั้งหมดเลยนะครับอันนี้เราจะเห็นพิมพ์ค่อนข้างจะคมลึกชัดเห็นไหมฮะแล้วเราเห็นคราบที่เขา จับอยู่ตามจุดต่างๆอันนี้มันเป็นคราบที่มีการงอกของเขาขึ้นมานะครับและพระพิมพ์นี้นะครับมันจะมีตำหนิอยู่ เป็นรอยตรงนี้นะครับ มันเป็นรอยที่ผมเห็นทุกองค์นะครับมันจะมีรอยตรงนี้แล้วก็มีลักษณะการ <coughs> แกะเส้นตรงนี้เนี่ยเขาแกะออกมาเส้นวิ่งมาแค่ตรงนี้เองคือช่วงแนวของ แนวของหัวไหล่พอดีเลยเห็นไหม ถ้าเราลากเส้นลงมาถึงตรงนี้เนี่ยมันก็จะอยู่แนวของ แขนด้านขวา นะครับอันนี้ก็เป็นจุดสังเกตนะครับมันไม่ได้ฟิกตายตัวว่าพระแท้จะต้องมีลักษณะแบบนี้เพราะว่าเดี๋ยวคนทำพระปลอมเนี่ยมันก็จะเอาไป ทำจุดตรงนี้เนี่ยแล้วก็มาบอกว่าเนี่ยพระแท้เนี่ยเหมือนกันตำหนิตรง คือเวลาเราเล่นพระนะครับถ้าเราเล่นพระแล้วเขาเอาตำรามาชี้ว่าพระอันนี้ตรงตามตำรา คุณก็โดนเหมือนกันเพราะว่าผมก็โดนมาแล้วนะครับอย่างพวกเหรียญเนี่ยหลวงพ่อเกษมนะครับเหรียญ <coughs> หลวงพ่อแดงวัดเขาไม่ได้อิฐเนี่ยพวกนี้เป็นบล็อกคอมพิวเตอร์ โดน จนรู้นะครับโดนจนเข้าใจโดนจนจำนะครับถ้าเจอเหรียญแบบนี้นะครับ มันก็จะเป็นเหรียญที่เล่นไม่ได้เหมือนกันพระสมเด็จก็เหมือนกันนะครับเวลาเราเล่นพระเนี่ยคราบจะต้องแห้งสองจะต้องไม่มีกลิ่นบางคนบอกว่าพระมีกลิ่นหอมอยู่เลยนะครับอะไรพวกนี้นะครับคือแค่พูดแค่นี้ผมก็รู้แล้วนะครับว่าเขาก็โดนแล้วนะครับแต่เขายังไม่รู้ตัวนะครับว่าตัวเองเนี่ยโดน เป็นธรรมชาตินะครับคุณจะต้องโดนก่อนเดี๋ยวคุณก็จะเข้าใจ เพราะว่าเราไปบอกคุณตอนนั้นเนี่ยคุณไม่ฟังอยู่แล้วเหมือนกันนะครับผมก็เช่นเดียวกันก็จะมีความ เข้าใจแบบผิดๆทีนี้เราดูลักษณะการแกะ คราบ คราบสีน้ำตาลพวกนี้มันจะเป็นคราบของน้ำมันตังอิ้วที่เขา <coughs> มีการไหลมาจากพระองค์อื่นนะครับแล้วก็เกิดจากพระที่ตัวเอง มีการงอกของเขาขึ้นมาด้วยเช่นกันมันก็จะผสมกันระหว่าง คราบจากการไหลของพระที่อยู่ด้านบนนะครับแล้วก็เกิดจากการงอกของ ผิวของพระองค์นี้ด้วยนะครับเพราะนั้นเราดูตรงนี้ต้องดูให้เป็นธรรมชาติ นะครับพระแท้ก็จะมีน้ำหนัก <coughs> ตึงมือตรงนี้เนี่ยผมจะ ขัดเห็นไหมเนี่ยผมจะขัดเปิดผิว เพื่อดูเนื้อในนะครับการขัดเปิดผิวเพื่อดูเนื้อในเนี่ยทำให้เรารู้ว่าเนื้อในเขาจะต้องมีลักษณะแบบไหนนะครับถ้าเนื้อในมีลักษณะขาวมันๆเนี่ยถือว่าเก่าแต่ถ้าเนื้อในมีลักษณะขาวแห้งๆเนี่ยถือว่า ไม่ค่อยดีนะครับหรืออาจจะเป็นเนื้อฝ้ามก็ได้นะครับเพราะนั้นเราก็ต้องวิเคราะห์ พระตามสภาพนะครับเพราะว่าพระพวกนี้นะครับเราเรียนรู้ แบบเกิดไม่ทันนะครับเราก็เรียนรู้จากคนที่เขาเก็บสะสมมาก่อนหน้าเรานะครับแล้วเขาก็ ลาโลกไปแล้วเนี่ยเราก็เหมือนกับรับ ช่วงต่อไป นะครับอันนี้ก็วิธีการดูพระที่เข้าใจง่ายนะครับแต่ถ้าใครแล้วยังดูยังเข้าใจยากหรือว่ายังงงอยู่นะครับ <coughs> มันจะต้องทิ้งความคิดจากการดูพระเหรียญเพราะว่าการดูพระเหรียญเนี่ยมันทำให้เราจำตำหนินะครับบางคนถามว่าจุดตำหนิของพระสมเด็จเนี่ยดูตรงไหนนะครับซึ่ง หลักวิธีการถามแบบนี้เนี่ยก็คือเขาเอาความรู้จากเหรียญเนี่ยมาใช้กับการดูพระสมเด็จนะครับซึ่งมันก็จะต้องมีความละเอียดอ่อนมากกว่า อันนี้ก็จะเป็นอีกพิมพ์อีก องค์หนึ่งนะครับที่เราล้างผิวของเขาเราจะเห็นผิวของเขาเนี่ยจะมีความ เวลาเราลงกล้องเราจะเห็นความหนึบนุ่มของผิวนะครับของพระและพระเขาจะไม่มีลักษณะเป็นผิวแบบโซนเดียวนะครับมันจะมีผิวที่มีการงอกของตัวแคลเซียมอยู่นะครับเห็นไหมฮะเป็นพวกขาวๆเป็นจุดเป็นก้อนๆเนี่ยก็คือการงอกของเขาจะมีลักษณะเป็นการพอกพูนนะครับก็คือการค่อยๆขยายหรือว่าแผ่ออก นะครับ เห็นไหมอันนี้คือลักษณะของพระของเนื้ออันนี้ก็เหมือนกันวิธีการดู ตำหนิ ตรงบริเวณที่ผมบอกนะครับเขาก็จะมีเส้น ตรงนี้เนี่ยวิ่งออกมาแต่ตรงนี้ยังเห็นไม่ชัดเท่าองค์เมื่อกี้แล้วก็จะมีขอบตรงนี้ จะลักษณะเป็นเหมือนลักยิ้มนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นบังคับพิมพ์นะครับด้านนี้ก็จะเป็นเส้นบังคับพิมพ์เนี่ยวิ่งยาวลงมา ตรงนี้เป็น รอยตัดเห็นไหมการดูพระเนี่ยก็ทีนี้เราก็มาดูด้านหลังด้านหลังเนี่ยเขาจะมีรอยขีดรอยปาดรอย ต่างๆพระเนี่ยผมเข้าใจว่าเป็นพระที่ กดพระแกะออกมาเป็นพระแผงนะครับเป็นพระแผงเหมือนถาดขนมนะครับเรียงกันแถวละ10ก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าพระเนี่ยผมมองดูว่าก็รีบทำเพราะว่าผมสังเกตจากเส้นที่เขาลอยปาดนะครับแต่ถ้าพระตัด ใส่บล็อกทีละองค์เหมือนกับพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย มันจะไม่มีเส้นนี้ปรากฏ เพราะอะไรเพราะว่าเวลาเขาปาดเนี่ยเขาปาดจะใช้ไม้ปาดยาวๆนะครับปาดลากออกมาไอ้เส้นพวกนี้เขาไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดหรอกครับมันเกิดของมันโดยลักษณะของคนที่ทำไปแล้วหยุดทำไปแล้ว ปาดไปแล้ว <coughs> ทำให้เรียบนะครับมันก็จะเกิดรอยเกิดเส้นพวกนี้ปรากฏเห็นไหมฮะตรงนี้ก็จะมีเส้นซึ่งถ้าถามว่าพระองค์นี้ถ้าปาดองค์เดียวนะครับเป็นลักษณะปาดทีละองค์เนี่ยเส้นตรงนี้เนี่ยเขาจะต้องเก็บรายละเอียดแล้วนะครับคือมันดูแล้วมันจะไม่สวยนะครับแต่ถ้าเขาปาดทีละหลายองค์เนี่ยการเก็บรายละเอียดมันก็จะทำได้ยากกว่า นะครับอันนี้เดี๋ยวเรามา ลงดูที่ผิว อันนี้ก็คือคราบเห็นไหมอันนี้คือคราบที่ เราล้างเขาแล้วเราก็ ทิ้ง รายละเอียดตรงนี้ให้ทุกคนได้เรียนรู้นะครับเนื้อพระคราบของน้ำมันตังอิ้วนะครับรอยเหนอะของพระก็ต้องจดจำทุกจุดเลยนะครับเกี่ยวกับพระพวกนี้ชิ้น สูงกว้างแค่3 เซนนะครับ3 เซนกว้างประมาณ2 เซน นะครับ มันก็จะศึกษาได้หนาประมาณสัก 5-6 มิลได้นะครับอันนี้เราก็จะต้องเรียนรู้อันนี้ถ้าเราพระสภาพนี้นะครับคุณเอาไปใช้เนี่ยเนื้อเขาจะเป็นหินอ่อนไปเลยนะครับ เนื้อเขาจะขึ้นมันใส แล้วก็แห้งเหมือนไอ ผิวของขนมเข่งตากแห้งอะ ลักษณะแบบนั้นแล้วก็จะมีฝ้า ขาวๆเนี่ย เกาะเป็นเปลือกผิวปรากฏให้เราเห็น อันนี้คือจุดที่ทุกคนยังไม่รู้นะครับแต่ผมเนี่ยรู้เข้าใจ เพราะประสบการณ์เราไปเรียนรู้กับคนที่เขาล้างพระเป็นมาก่อนเขาก็จะสอนแนะนำวิธีการดูและเขาก็จะบอกการดูคราบตะกันปูนของ พระสมเด็จให้เราเข้าใจด้วยเพราะว่าคราบตะกันปูนพวกนี้นะครับของปลอมมันทำไม่ได้ถึงทำได้เนี่ยมันเป็นคราบที่เกาะไม่แน่นคือใช้เล็บสะกิดก็ออกใช้นิ้ว ลูดหรือใช้แปรงปัดมันก็หลุดออกไปแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูด้านหลังของพระนะครับคือเราเรียนรู้พระเนี่ยเราค่อยๆศึกษาไปนะครับอย่าใจร้อน อย่าคิดว่าตัวเองเก่งแล้วหรือว่าเข้าใจแล้วพอเก่งแล้วเข้าใจหรือมั่นใจเนี่ยมันก็จะมีโอกาสพลาด เช่นเดียวกันถ้าเรายังไม่รอบคอบ เวลาเราดูพระสมเด็จอย่าไปคุยหรือว่าจะไปบอกใครนะครับว่าตัวเองดูพระสมเด็จเป็นเก่ง นะครับเพราะ การรอบรู้พระสมเด็จเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะเป็นวิชาที่จะต้องเก็บ เอาไว้อยู่กับตัวนะครับจะใช้ก็ต่อเมื่อมันถึงคราวจำเป็นเท่านั้นนะครับอันนี้คือด้านหลังของพระสมเด็จนะครับถ้าจะสององค์นี้ให้ผมเลือกนะครับหรือว่าองค์ไหนเนี่ยจะแพงกว่าผมจะเลือกองค์ที่เป็นสีขาว นะครับเพราะว่าผิวเขาสวยธรรมชาติดูดีแล้วก็เนื้อของเขาเนี่ย มีรายละเอียดให้ศึกษาแต่พระองค์ที่มีคราบเนี่ยมันก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งสำหรับคนที่ ดูพระไม่เป็นหรือว่ายังไม่มีความเชี่ยวชาญเนี่ยเขาก็จะเล่นพระแบบที่มีคราบดูง่ายนะครับ ไอ้ที่เราเห็นก้อนขาวๆออกอมเทาๆอันนั้นนะคือคราบของตัวแคมไซต์ที่เขางอกขึ้นมานะครับซึ่งทุกคนจะต้อง พยายามเรียนรู้แล้วก็ฝึก ดูพระของแท้บ่อยๆเอาของปลอมมาดูก็ได้นะครับของปลอมมันก็จะเป็นลักษณะเนื้อของเขาจะแตกต่างกับของแท้ มากนะครับ เดี๋ยวนี้เอาพระ ปลอมเนี่ยมาตั้งให้ทุกคนดูอันนี้เป็นสมเด็จปลอมที่ทำได้แบบ คือถ้า <coughs> ถามว่าสำหรับผมเนี่ยมองแป๊บเดียวก็ไม่หยิบนะครับพระแบบนี้แต่ถ้าสำหรับคนที่ยังไม่ชำนาญเนี่ยเขาก็จะหยิบเพราะว่าพระมันดูใหญ่เนื้อมันก็จะดู แตกต่างนะครับแต่พระเนี่ยมันผิดพิมพ์ตั้งแต่ บล็อกละนะครับเส้นซุ้มก็ผิดอะไรก็ผิดการโยการเอียงผิดหมดทุกอย่างผิดนะครับธรรมชาติผิดความเก่าก็ยังไม่ได้นะครับผิวเนื้อเป็นโซนเดียวอะไรพวกนี้เวลาเราเล่นพระเนี่ยพระพวกนี้คือ คุณดูแล้วคุณเห็นแล้วเนี่ยคุณก็ผ่านได้เลยนะครับเส้นซุ้มใหญ่เกินไปก็อย่าไป สำคัญว่ามันจะเป็นบล็อก ชาวบ้านหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับคือถ้าบล็อก แตกต่างจาก สมเด็จทั่วไปเนี่ยเนื้อของเขาจะต้องจัดกว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าบล็อกที่แตกต่างหรือว่าบล็อกที่ไม่ค่อยได้พบเจอเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะสร้างก่อนเพราะนั้นเนื้อหาเขาจะต้องดูสวยกว่าเก่ากว่าแล้วก็ผ่านการใช้มา จะเห็นธรรมชาติของเขา นะครับเพราะถ้าพิมพ์ไม่ได้เนี่ยเนื้อมันจะชี้ชัดเลยว่า เก่าดูง่ายกว่านะครับวันนี้ก็เรียนรู้ประมาณ15นาที15นาทีทองนี้นะครับขอให้ทุกคนตักตวงความรู้ตรงนี้ไปนะครับถ้าฟังไม่เข้าใจขอให้ฟังซ้ำอย่างน้อย3ครั้งนะครับมันจะทำให้คุณเริ่มจับจุดได้ว่าสิ่งที่ผมสอนเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับการดูพิมพ์การดูเนื้อหาการดูผิวการดูธรรมชาติความเก่าของคราบการวิเคราะห์จุดต่างๆรายละเอียดเก็บพวกนี้นะครับเราจะต้องดู ตรงจุดไหนบ้างนะครับค่อยๆไล่ความรู้ไปครับเดี๋ยวคุณก็จะเริ่ม เข้าใจแล้ววันนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ